โฉมหน้าทายาทสิงห์ตัวจริง รุ่นที่ 5 น้องสิงห์ที่น้อยคนเองจะเคยเห็นค่ะ เรียกได้ว่าหลายคนต้องรู้จักกันค่ะสำหรับหนุ่มต๊อดปิติภิรมย์ภักดี สามีอมตะอย่างนุ่นวรนุชค่ะโดยทางด้านของหนุ่มต๊อดเองเป็นนักธุรกิจทายาทในรุ่นที่ 4 ของตระกูลภิรมย์ภักดี ผู้ผลิตเบียร์รายแรกของประเทศไทย เป็นบุตรของนายสันติภิรมย์ภักดี และนางอรุณีภิรมย์ภักดีค่ะ ปัจจุบันหนุ่มต๊อดเองดำรงตำแหน่งเป็นกรรมการรองกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทบุญรอดเบอร์ลิเวอรี่จำกัดค่ะ เป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารธุรกิจบุญรอดซัพพลายเชนจำกัด ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทฟู้ดแฟกเตอร์จำกัดค่ะ อีกทั้งหนุ่มต๊อดเองยังเป็นนักแข่งรถระดับโลกที่ยืนโพเดียมทั้งไทยและต่างประเทศมาแล้วหลายรายการ แต่ด้านของเจ้าตัวเองนั้นก็จูงมือแต่งงานกันกับแฟนสาวอย่างนุ่นวรนุชเองเนี่ยพอสมควรตั้งแต่ปี 2552 แล้วล่ะค่ะ วันนี้เราจะพาทุกท่านนั้นไปเปิดโฉมน้องสิงห์ค่ะ เป็นทายาทสิงห์รุ่นที่ 5 แห่งอาณาจักรบุญรอด ที่น้อยคนจะเคยเห็น บางคนเนี่ยอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากันมาบ้างนะคะ โดยเฉพาะสาวนุ่นเองเนี่ยมักจะโพสต์ภาพหลานชายให้ได้เห็นกันเรื่อย หนุ่มน้อยคนนี้ก็คือน้องสิงห์เด็กชายณกฤษภิรมย์ภักดี หลานชายของสามีหนุ่มต๊อดปิตินั่นเองค่ะ อีกทั้งน้องสิงห์เองนะคะ มีดีกรีเป็นถึงลูกชายของเต้ภูริศภิรมย์ภักดีค่ะ พ่วงตำแหน่งด้วยทายาทรุ่นที่ 5 ของอาณาจักรบุญรอดอีกด้วย โอ้โห ไม่ธรรมดาจริงๆค่ะ